ງ ທຳພາລະນະກິດແຕ່ລະມື້ແຈ່ມໃສ ຂໍກາບນອບນ້ອມແດ່ພະຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າ ກາບນະມັດສະການພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານ ກາບຄວາມສະແດງຄວາມເຄົາລົບນັບຖືພີ່ນ້ອງທຸກໆທ່ານທີ່ເຂົ້າມາ ພຸດທະບໍລິສັດທັງຫຼາຍ ຫຼືທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຂົ້າມາໃຫ້ກຳລັງໃຈ Welcome to ສະອອນແຊບເນາະ ຊ່ອງສະອອນແຊບພາມາວັດມື້ນີ້ Full Moon 15 ຄ່ຳ ວັດລາວທາງ San Diego California USA ພີ່ນ້ອງ ພາມາວັດເດີ Full Moon ມື້ນີ້ ກາບພະນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນໄລຟ໌ຕັ້ງດົນ ກາບພະ Full Moon ນຳກັນເດີ ແລ້ວກໍໄປຕີກອງ ໄປຕີກອງຮ້ອງປ່າວນຳກັນເນາະ. <laughs> ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອຶບ ອອກໄປແລ້ວມັນໃຜນໍ? Hello everyone, thanks for coming. It's a full moon temple day today. It's a full moon temple day today. Thank you, thank you. ສະບາຍດີ Good morning. <laughs> ສະບາຍດີປີໃໝ່ ຫາກໍໄດ້ມາ ຫາກໍກັບມາ.
ໄປໃສ?
ໄປຢາມພໍ່ປູ່ນອນໂຮງໝໍເບເກີສຟີລ ເປັນອາທິດສອງອາທິດ ຍ່າງໄດ້ແລ້ວກໍເລີຍກັບມາ. ປາດຫົວໃຈ 95 ປີລະ.
ພໍ່ປູ່
ພໍ່ຂອງຜົວ
ພໍ່ຂອງພໍ່ເຂີຍ
ລາວຢູ່ເບເກີສຟີລ 95 ປີ ໄປປາດຫົວໃຈ.
ແລ້ວເພິ່ນ
ຍ່າງໄດ້ແລ້ວ
ເມຍເພິ່ນຍັງບໍ່? ແມ່
ເມຍເສຍຕອນໂຄວິດຫັ້ນ. ໂອ້ ຍັງເຫຼືອແຕ່ພໍ່. ໂອ້ ກໍຍັງວ່າ
ແລ້ວເພິ່ນຢູ່ນຳຜູ້ໃດ?
ຢູ່ນຳນ້ອງຊາຍ ນຳນ້ອງຊາຍ.
ໂອ້ຍ ກໍໄປນອນ
ມາກໍບໍ່ໄດ້ລະ ປະເດັນໄກໂພດລະ. ຕອນນາງຕິ່ງກິນດອງຫັ້ນມາຢູ່ໄດ້ເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ກໍເຂົ້າ emergency ມາກໍໄດ້. ຕອນນາງຕິ່ງກິນດອງຕອນໂຄວິດ ກ່ອນໜ້າໂຄວິດ โควิดโอเนาะยังติ้งกินดองโควิดแล้วแล้วก็เปิดโควิดแล้วก็กินดอง
อืม
แม่นแหละ ก็บ่ได้มาเลย นั่งรถบ่ได้แล้วบัด95 ปีขย้อนพวกเฮาอีเป็นแนวใดถ้าบ่รุ่นเฮาแล้วเด็กน้อยอีเฮ็ดแนวใดมาวัดมาว่า หมดไปทุกมื้ออุกใจเด้
อืม
วัดก็งามขึ้นทุกมื้อ อ้ายเป็นแนวใด
โอเคเพิ่นนั้น
เทคแคร์ตัวเองกินข้าวกินน้ำเอง
เพิ่นนั้นแข็งแรงก่อนเอื้อยนี่นะ
ฮักแล้วฮักบ่อยากมาเนาะ
แต่ว่า
นั่งบ่ได้บ่
เออนั่งได้อยู่แต่ว่าความอดทนนั้น
น้อย
มันบ่นั่นแหละ
มันน้อยแล้วเนาะ
คันมาแล้ว อยากกลับไว
จักไป โอ
เออ้ หรือว่ามาแล้วมันมีแนว วุ่นวายหัวใจว่าซะ
เราก็อยากไปแหละ
เออแล้วเราก็บ่อยากไปโอ้เอื้อยบ่ได้ไปไสเดี๋ยวนี้นะ
เออแม่นบ่
แต่เอื้อยก็เจ็บมานี่ได้ปีหนึ่งละ ปี
ก็เป็นได้
2025นี่มันเอาตลอดเลย
อันปีแล้วนี่ไผก็เจ็บไผก็ป่วยหลายแต่ว่าปีนี้มันปีโชคปีชัยซะข่าวดีเด้
แต่จังว่า
บ่มีคนเสียหลายปีแล้วเริ่มตั้งแต่ท้ายปีจำปีใหม่มาจนสุดเนาะ ก็เป็นเรื่องใด
เออมันก็ มือไผมือลาวเว้าเรื่องเสียชีวิตก็ได้ แต่ว่าดินฟ้าอากาศนี่มันก็มีส่วน
ก็ให้หายกลายเป็นดีซะปีดีแล้วแหละปีนี้
เออแต่จังว่าหั่นแหละ
มันพยาธิแล่นไปไกลๆกับมาแล่นเนาะ
ฮ้อน
เขียน
เคยได้ยินว่าอันนั้นมาวัดที่ น้องก็มาเฮ็ดเป็นพาม ให้เพิ่นได้ไหม
โอ้ยเฮายังอันนั้นอยู่
เพราะว่าบ่
จานอ้วนก็บอกเขียนไว้อยู่แต่ว่า บ่เนี่ย น่าอายเพิ่น
บ่ เอาสินะอายผู้ใด เอื้อยมานี่
อยู่ไปหั่นมานี่ก็เฮ็ดให้เพิ่นอยู่บ้านตามข้อตามเฮือนไปไสก็เฮ็ดให้เพิ่นหน่อยหนึ่ง
แหน่ ก็แนวนั้นก็เฮ็ดอยู่วัดก็เฮ็ด
แต่มันหลงมันลืมแล้วย้านน่าอายเพิ่น
บ่ บ่บ่บ่ คันลงอยู่บ้านก็ลงคือกันเฮาบ่ลงอยู่บ้านอยู่วัดก็บ่ลงดอกน้องเอ้ย
เพิ่นก็ฟังเฮาอยู่แต่ก็เพิ่นก็บอกอยู่
เออ
อ้าว อย่าเอาเพชรสมรเสียเจ้าละเพิ่นไม่ใช่โอ้ยน่าอายจานว่าคันแม่นอยู่นั่นน้อยๆคันแม่นได้อยู่ใจคันน้อยบ่เฮ็ดเด้อบอกเพิ่นไว้
บ่อัน อยู่วัด คือวันสิ้นสินะ
นี่แหละ
แล้วผันใหญ่เพิ่นบ่ค่อยมา
เพิ่นเป็นจัง
เอ้าเพิ่นรับใช้ ทางนอกหลายเลยเด้ หนึ่งก็เพิ่นรับใช้ทางนอกหลาย เพิ่นก็อยากพักผ่อนว่าซั่นซะสองมาก็บังเอิญว่าอัน ทึก วันสิ้นสิแล้วก็อันเพิ่นก็มีบุญทางนอกเพิ่นรับเวียกทางนอก
โอ้แม่นมื้อเดียวกันเนาะ
เออมื้อเดียวกัน แล้วเอื้อยมาเอื้อยก็อาศัยมาซอยเพิ่นจังซี่แหละ
มาแด่บ่มาบ่ได้แหละมันเป็นกันบ่แม่นบังคับมันเป็นการให้เฮา
เออก็ยังว่า
ได้มีออกบ้านหั้นนะ
แต่ว่าอัน อยากให้น้องหันเข้าไป ใกล้ๆเอื้อยแล้วซอยกันหั้นนะ
อยู่นี่เว้าให้เห็นแทนเจ้าอยู่ <laughs> บางเทื่อก็ <laughs> เอาไว้คิดอีกก่อน <laughs> Thank you, thank you ที่เจ้าคิดเห็น
เอื้อยก็อยากเว้านำเจ้าอยู่แต่โดนแล้ว แต่ว่า
เนาะ
มันบ่มีผู้ใดแท้ๆใดแล้วบัดนี้เฮาวัดใหญ่ คันวัดใหญ่แล้วผู้ใดก็ว่ามาอาศัยวัดหั้นนะ แล้ว
แม่น
คันสิเว้าอยู่ซานดิเอโกนี้
บ่อนเพิ่งพาอาศัยนะ บ่อนเพิ่งพาอาศัยทางใจนะ
บ่อนเพิ่งพาอาศัยก็สิมีแต่บ่อนเดียวนี่เด้เพราะว่าทางวัดสกายไลน์เพิ่นก็บ่อันเข้มแข็งคือแต่เก่าแล้วเด้
แม่น
หั้นนะ
พระก็บ่หลาย
ฉะนั้นแล้วเราก็พยายามปรับปรุงวัดเฮานี้ให้มันสมกับศรัทธาของ ผู้ที่เพิ่นอยาก มาอาศัยว่าซั่นซะ
แม่น เพิ่นบอกไว้แต่โดนแล้วก็ยังบ่มีเพิ่นก็บอกให้
เด้อ ฝากความหวังไว้นำเจ้าตั้งแต่มื้อนี้ไปเด้อ
<laughs> สาธุ ขอให้อยู่ดีมีแฮง <laughs> ขอให้อยู่ดีมีแฮง
สบายดีเอ้ยสบายดี
กดไลค์ให้หน่อยจ้า กดไลค์ให้เด้อ Thank you. ไปเอาไปตีฆ้องกันพี่น้อง ไปตีฆ้องกันเนาะเข้ามาวัดแล้วต้องตีฆ้อง นี่ น้องๆเพิ่นก็มาพาแม่มาแต่เช้าพุ่น โหยิ่งมาแล้ว โหยิ่งมาแล้ว มานั่งนี่นำข่อยมาเอาตังใหญ่ไว้อยู่ ลาโจมามื้อนี้ เพิ่นไปลาสเวกัสพุ่นน่ะ Your mom no come here มานั่งนี่แม่ อะมานั่งอันใหญ่นี่
ไปนั่งข้างล่าง
นั่งนำอีนาพี่ บัดเจ้าอยากลงลุ่มแล้วจะค่อยลง เออฮะ นั่งตรงตั้งใหญ่นี่ บ่แม่นั่งนี่แล้วค่อยมานั่งฟลอร์นี่
เออเออแม่ที่ไปพระเจ้า
เออเอามาวางนี่ให้เราไม่รู้ละ
เอาดีกว่า
เจ้าก็นั่งนี่แหละข่อยเอาผ้านี่ปูไว้ให้มาย่างกายหน้าเฮาแหละ นี่ แม่เฒ่าคนไทยลื้อ Put in the big one so she more comfortable. แล้วก็วางโต๊ะนี่นี่ เอาซั่นน่ะบ่เครื่องใส่บาตรเราอะ อันเครื่องใส่บาตรเราวางโต๊ะหั่น เป็นเรานั่งหั่น มีเวกไปก็อยู่นำข่อยนี่แหละ คันกลับมา กลับไปนำกันก็ได้ ไป Thank you for coming, everybody. I'm bringing you to the temple. Full moon today. We pray. ตีกลองก่อน ไปตีกลองนำกัน ອັນນ້ອຍໆຢູ່ຫັ້ນກໍມີລະບໍ ຄືມາພີ້ເດ.
มีอันหนึ่งก็น้อยนะ อันใดก็ได้ อันใดก็ได้ แต่ว่าเอาอันใหญ่ไว้ก่อนใหญ่
ເອົາ ຍາທ່ານບໍ່ກັບມາເທື່ອບໍ່ຍາພໍ່? ເອົ້າ ເພິ່ນວຽກຢູ່ຫັ້ນເລີຍເນາະ ແລ້ວແຕ່ມື້ວານນີ້ແລ້ວນີ້.
ແມ່ນບໍ່? ເພິ່ນໄປບຸນບ້ານໃຜ?
ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ທ້າວກອງ. ບໍ່ກັບມາເທື່ອເນາະ. ບໍ່? ອໍ ສະບາຍດີເອື້ອຍຄົນງາມ.
ດີ ຄົນສວຍ.
ຫຍັບມາອີກແມ່ ເພິ່ນຊິມາກາຍຕໍ່ໜ້າເຈົ້າ.
ໄປພຸ້ນນະ.
ໂອ້
ໄປພຸ້ນ ພາຄຸນເຈົ້າລະຊິໄປພຸ້ນລະຊິໄປຫາ.
ບໍ່ ເຮົາຂົນຊອຍໄປໄວ້ໃສ? <laughs> ໂອ້ຍ ນ້ອງຕຸກກີ້ມາແລ້ວ ນ້ອງຕຸກກີ້ຄົນງາມ ພາມາວັນສິນ ມາວັດວັນສິນຂຶ້ນ 15 ຄ່ຳ. ຍາທ່ານບໍ່ຢູ່ຊ້ຳ ຍາທ່ານໄປລາສເວກັສ ບໍ່ກັບມາເທື່ອຕິ. ສະບາຍດີນ້ອງຕຸກກີ້ ຈະແມ່ນເຮັດກິນເປັນຕາແຊບ ຄືບໍ່ໂທມາແດ່ ເອົາເລັກໂທໃຫ້ລະ. ສະບາຍດີເອື້ອຍຄົນງາມ ຕັດຊົງຜົມໃໝ່. ຈອດໄວ້ໃຫ້ກ່ອນເດີເອື້ອຍເດີ ຢ່າມາ ຢ່າມາພິມບໍ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ thank you ນ້ອງຕຸກກີ້ ທຳອະໄລມາວັດຈ້າພຸ້ນ ເອື້ອຍເພິ່ນເຮົາ ຣີທາຍແລ້ວແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ? ເຈົ້າຣີທາຍດົນແລ້ວເດ້ເນາະ.
ດົນແລ້ວ ຫຼາຍປີແລ້ວ.
ພຸ້ນ ແມ່ນແຫຼະ ລືມຂ່າວໄປ.
ຫຼາຍປີແລ້ວເດ້.
ຕ້ອງມີຖ່າຍໄປຊັ້ນແຫຼະ ຖ່າຍກໍມີເຮັດມາຈິກມາຈອກ ຄັນບໍ່ຊັ້ນແລ້ວບໍ່ມີແນວເຮັດ.
ແມ່ນແລ້ວ ໄປໄດ້ມາວັດ ສັ່ນບໍ່ໄດ້ມາ ນອກຈາກວັນເສົາວັນອາທິດ.
<laughs> ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆເດີເນາະ ໄດ້ບຸນຫຼາຍໆເດີນ້ອງຄົນງາມເດີ. ນັ່ງຕັ່ງໃຫຍ່ນີ້ແຫຼະ ຫັ້ນໂຕະນ້ອຍ ຂ້ອຍມາໄວ້ໃຫ້ແມ່ລະ. ໃຜມາເຮົາກໍນັ່ງຢູ່ ນັ່ງລຸ່ມກໍນັ່ງ ນັ່ງເທິງກໍນັ່ງ.
ສະບາຍດີແມ່ຫຼວງ.
ເອີ ສະບາຍດີ.
ນັ່ງນີ້ແມ່ ນັ່ງນີ້.
ນັ່ງເທິງຫັ້ນແມ່.
ອັນນີ້ເພິ່ນເອົາວາງເຄື່ອງໃສ່ບາດໃຫ້ເຈົ້າ.
ເອີ ອັນນີ້
ບາດ
ອັນນີ້ດຽວມື້ອັນ
ດຽວມື້ນີ້
ຄັນຢາກນັ່ງຕ່ຳກະບາດອັນເພິ່ນນັ້ນກະຈັ່ງນັ່ງຕ່ຳ.
ເອີ ມີອັນປະຕິທິນນີ້ແຫຼະ.
ຢ້ານບໍ່ມີແລ້ວແມ່ເອີຍ. ແຕ່ວ່ານີ້ມື້ນີ້
ດຽວອາຈານອ້ວນບໍ່ອ້ວນນີ້ ອາຈານອ້ວນບໍ່ຢູ່ນີ້. ແລ້ວຄ່ອຍຖາມ ກໍໄປຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ໄອ້ກອງໝົດນີ້.
ແຕ່ອັນເທື່ອແລ້ວນີ້ເພິ່ນກໍວ່າບໍ່ມີແລ້ວ ມີແຕ່ສອງສາມອັນນະ ເພິ່ນກໍເອົາໃຫ້ຜູ້ໃດໄປແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ມີ.
ເອີ ອັນ
ວໍລະເພັດກໍບໍ່ຢູ່ນີ້.
ໄດ້ ພໍໄດ້ເມື່ອລອຍ ແລ້ວກໍອັນນ້ອງຊາຍມັນລຸກອັນສາເອົາດັນມາຄັນ
ດຽວນີ້ຢູ່ນີ້ອະ ລາວຢູ່ນີ້ໄວ້ອະ.
ນາ
ເອີ
ນາຢູ່ນີ້.
ເອີ ເບິ່ງຂ້ອຍໄປຖາມມັນນັ້ນໃຫ້ ມັນຄູບາທອງພູນໃຫ້.
ມັນມາໃຕ້ປີຍິງນະ ອັນໃດ.
ປີຍິງເປັນຫຍັງ?
ກໍລົງນີ້ ແມ່ເຖົ້ານີ້.
ໂອ້
ນາໂນນ.
ເອີ ອັນນາໂນນມາ.
ເອີ ນາໂນນມາ
ມາຫາ ໂອ້ ກຳລັງຮັກສັກກຳຫັນກັນ ປີແລ້ວນີ້ກໍປີລະເທື່ອດີມາແລ້ວເນາະ. ເອີ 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 <laughs> Thank you. ອັນນັ້ນຂ້ອຍມາວາງໄວ້ໃຫ້ເຈົ້າ ວາງເຄື່ອງໄດ້. ເຈົ້ານັ່ງເໜືອນີ້
ພິມມານະ.
ເຈົ້ານັ່ງເທິງນີ້.
ອາຈານທອງພູນເພິ່ນມີຫູ.
ເອີ ຈະໄປຖາມອາຈານທອງພູນເດີ.
ເອີ ເອີ
ເອົາໄວ້ນີ້ ໄວ້ໄກເຮົາບໍ່ໜຶ່ງເພິ່ນເອົາໄປແມ່. ເອົາກະເປົາເຈົ້າວາງນີ້ແມ່ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຢາກວາງ.
ຄັນເພິ່ນມີສອງອັນ ເຄື່ອງໃສ່ບາດ ເອື້ອຍກໍຢາກໄດ້ອັນໜຶ່ງນະ.
ເຈົ້າກໍຢາກໄດ້ອັນໜຶ່ງ ເອົາ ເຈົ້າກໍບໍ່ມີ.
ເອົາຕາມຫາໜ້ອຍແມ່.
ເຈົ້າກໍໄປໃຫ້ຄົນອື່ນໝົດນະ.
ເອີ ນຳນີ້ນະ.
ໂອ້ຍ sorry ນີ້.
ຍາມເພິ່ນມີຫຼາຍປະກາດບອກແລ້ວວ່າຜູ້ໃດຕ້ອງການແລ້ວບູຊາໄວ້ ຍາມຢາກໄດ້
ບັດເອົາໄປໝົດລະມາເນາະ.
ແທ້ໆແລ້ວວ່າ
ເຮັດໜ້ອຍນີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍໄປຖາມຄູບາທອງພູນໃຫ້ເນີ.
ເອີ ເອີ.
ນັ່ງເດ ເຮົາມາເຊົ້າເຮົາມີບ່ອນນັ່ງແມ່. <laughs> ເກັບກ້ອງໄປນຳ ດີໃຈໄດ້ເຫັນແມ່ນະ. ຄືຮອດເທົ່າຄັນນະແມ່ເອີຍ.
ເອີ ກໍວ່າແຫຼະ.
ລາວກໍໄດ້ບຸນນຳຂ້ອຍທຸກມື້ ເອົາວິດີໂອໃຫ້ລາວຕ້ອງ ເຮົາເອົາມາຮອດກໍມາເບິ່ງໂລດແຫຼະ ຄັນເຮົາມາຮອດແລ້ວກໍ ມີຫຍັງກໍຢາກບອກລາວກໍບອກ ບອກເວົ້າໄປຊັ້ນ.
ถามกี่เทื่อก่อ
อืม
อันคันบ่เห็นรูปเจ้ามาวัดก็
อืม
อันแม่นาดูสิบ้านน่ะ
เออ
ละเมออันละเมอติ๊งๆตองๆอยู่กำลังมาไปว่ะ <laughs> เราแข็งแรงได้ว่ะ
เอออืม
<laughs>
คิดฮอดกันอยู่แล้ว
เรานี่หมอเราอีไปแล้วน่ะเรากดก็บ่ฮู้เอาเงินออกสังก็บ่ฮู้เฮ็ดแล้ว
อ๋อ
ก่อนเราอีไปหั่นน่ะ
เออเออ
ไปลิ้นก็บ่ฮู้เฮ็ดแล้ว
อาเซียอยู่นี่ไปเติม
สิอยู่นี่บ่เป็นหยังแข็งแรงเฮามีหมู่มีคุ้มเดี๋ยวอีน่าอุ่นมามื้อวานนี่
เออ มาแล้ว
มาแล้วอีได้ไปยามเราแหละนะ
เออเออเออ เออ
สมาแม่เราต้นโตไก่เป็นน้ำเต็มหมดบัดนี้
โอ้
ก็เอาไว้นี่แหละเอาหน่อยคันเอาหน่อยเขาเบิ่งเฮาก็ดีน่ะเอาหน่อยขึ้น
มาใครหลังดีอย่าง เออ
บ่ดีประเทศมาใหญ่ใจนี่เราก็บ่ต้องไปนี่
เออ อันมาใครหลังมันดี แกม นั่นนั่นออก
เนาะ
ใครหลังเบื่อ
ก็เอาหน่อยเอาหน่อยต้องเขาก็บ่ค่อยมาแล้ว
โอ้ว่าเนาะคนทั้งบ้านนี่เนาะเออคนทักว่าอยู่ใหญ่มากเนาะ สาแม่เนาะ
อืม ก็มี
เออเออเออ
เออ อืม
มันออกมา
จ้าเตียว เนาะ
เออ
พ่อเฒ่าก็จนเสียญ้อนเสียใจนี่
เออ
ไปถามปฏิทินให้เจ้ากันเด้อ สบายดี ไปเฮาไปอีกกุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไปอีกกุดหนึ่ง แม่เพิ่นมาแต่เมืองลาว มาขายเครื่อง เอาของมาไว้รถก่อน น้องตุ๊กกี้ขอบใจหลายๆให้กำลังใจตลอด ซึ่งน้อย อันน้อยเป็นตาเพกโอ้มีฮอตส่งสร้างพุ่นน่ะ จะมาขายพื้นเท่าใด
แฟน
โอ้โห ขายถูกตัวส่งขาสั้นบ่ ขายาวโอ้ขาเครื่องตัวน้อย เฮายังขายพื้น20ดอล มันกะแลงเด้
13 เหรียญ
เป็นตาแพงอันนี้ บ่ซึกบ่อันนี้ล่ะนึ่งอันนี้บ่ซึกบ่
เป็นได้
ซึกได้บ่ แล้วอันเท่าใด
ค่ะ
โอ้ดีเนาะออกตอกแต่เจ้าก็เอามาได้เนาะ
ก็ลูกจะไปแล้ว
เอามันเผ็ดของกินมาฝากของเจ้าบ่ ของเจ้าเฮ็ดบ่
บ่แม่น
โอ้มาฝากแต่เช้าล่ะ
เออเพิ่นไปเอาอันน่ะน้องสาวเพิ่นติไปรับน้องสาว
เออน้องเอื้อยได้ take care น้องสาว <laughs> เอื้อยได้ take care น้องสาว
<laughs> ไปรับอันซับเซตก่อนว่าซั่น เจ็บออดๆแอดๆว่าซั่น
เพิ่นขายเท่าใดบักพุกนั่น
ฮะ ทุกวัน สบายดี สบายดี
มียาทาอก มี เอาเจ้าหน่อยมา นี่ไข่ลูกอ่ะ ไข่เข่า ไข่ธรรมดานี่นะ
ไข่เข่า
เป็นไข่เข่า
มีกระเทียมดำ
อืม
ไข่ลูกน้อยนะ
ไอ้จริง ลูกอยู่สอง
ตลาดนัดน้อย
สอง
เจ้าหน่อยเขากลับมา
เออ
เอาแม่ 15 ดอล
ตลาดนัดน้อย
แพงละ15 ดอล
ขายเท่าใดกระเทียม
25 ดอลครึ่งกิโล
นี่อาจารย์เพิ่นนั่นนี่ อยากได้อยู่ ไปหาอาจารย์ทองพูนก่อน บ่ได้หาลูกโดนละ ไปหาอาจารย์ลูกก่อน เตอเตอ อ้าวคือบ่เห็นเกิบ บ่อยู่บ่ อาจารย์ทองพูนไปไส โอ้ Hello everybody. Hello everyone. พามาวัด แต่เช้า แดดออกงามพี่น้องอากาศอยู่นี่70ปลายเด้อน้องตุ๊กกี้ บ้านเจ้าเท่าใด4 ล้านในดวงใจให้กำลังใจ4 ล้านในดวงใจส่งกำลังใจ โอ้ สวัสดี ป้านะคะ ขอบคุณค่ะ จอดไว้อีกส่งกำลังใจจารย์ทองพูน อยู่ไหนฮั่นบ่ ทำอะไรจ๊ะพักผ่อนบ่จ๊ะ พักผ่อนก็พักผ่อนซะอยู่หน้าประตูนี่เดี๋ยวนี้ โอเคบ๊ายบาย เตอเตอร์ สิงบ่มาบ่ สิงบ่มาบ่ โอ้ ติ ไออ้อฮออ้อฮอบ่ บ่
ได้มาอยู่นี่เป็นจาก
ก็มาอยู่เลยๆ ก็ประจำ <laughs> ดีใจ ดีใจ เอาห้างรถเข้าไป เข้าไป เข้าไปรถ อย่าตั้งพาเข้าอยู่หั่นแหละ